สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในโหมดของช่วงเทศกาลตรุษจีนอยู่นะคะ เมื่อวานทั้งวันพี่จอยก็ เตรียมของไหว้แล้วก็ ทานอาหารกับเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานหมูเห็ดเป็ดไก่เพียบเลยนะคะ ทานกันจนโอ้ วันนี้ก็เลย ของดนะคะ ของดเนื้อ พวกเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วก็ พาครอบครัวไปทานอาหารปลากันเนาะ วันนี้เรากินปลากันนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ เป็นปลาล้วนๆเลย เป็นร้านอาหารที่เจ้าประจำที่ถูกปากถูกคอเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะมีหมูเห็ดเป็ดไก่เนาะ นะคะ เมื่อวานก็สังสรรค์กับเพื่อนฝูงไปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันของครอบครัวบ้างนะคะ ก็เลยพาคุณ เฮียนะคะ กับลูกชาย มาทานอาหารปลากัน แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า ไปค่ะทานข้าวด้วยกันนะคะ อาหารปลาค่ะ